สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คนอื่นๆพูดถึงคุณอย่างไรบ้าง ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ วันนี้เหมือนจะหยิบได้5ตัวเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกตัว P นะคะ V I F นะคะ ตัวสุดท้ายเป็น B ตัวอักษรเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ พี่ไพ่ให้มา3ใบแรกนะคะ The High Priestess Six of Fire Queen of Water ขออีกสัก2ใบเนาะ ว้าว King โอ้ King of Water มีความเป็น soulmate ด้วย ดีจัง X of Earth นะคะ คุณมี energy ความเป็นครูนิดๆอยู่ในตัวเองนะคะ หลายคนเราคิดว่าเขามองคุณเข้ามาด้วยความเคารพนะ หรือคุณอาจจะเคยเป็นคนที่แบบเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับเขาอะค่ะ เป็นคนที่ให้คำแนะนำที่ดี หรือว่ามักจะมีบางสิ่งบางอย่างมาแบบถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังอะ มันเหมือนกับว่าเวลาที่เขาเจอคุณนะคะ คือต่อให้เป็นบทสนทนาทั่วๆไปเนาะ ดูเหมือนว่าในแต่ละครั้งในแต่ละช่วงในแต่ละตอนเนี่ย เขามักจะได้อะไรบางอย่างติดตัวกลับมาหลังจากที่เขาได้คุยกับคุณนะคะ คือถ้าเป็นเรื่องที่สนุกสนานนะ เขาก็จะ เหมือนได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่ดีเนาะหรือแบบ ความสุขโมเมนต์ของความสุขมันเป็นแบบนี้หรือว่าแบบ เหมือนได้แง่คิดข้อคิดดีๆอะค่ะว่าแบบ บางทีความสุขมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเนาะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไกลตัวเขาอาจจะแบบ มองคุณเป็นไอดอลก็ได้นะคะมองคุณเป็นกำลังใจก็ได้อะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ ทำให้เห็นความเรียบง่ายของการใช้ชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ หรือถ้ามันเป็น part ที่เป็นบทเรียนนะคะคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจแบบ มี คำพูดอะไรไปสอนไปต่อว่าหรือไปตำหนิเขาตรงๆนะแต่ลักษณะการที่คุณสอนคนอื่นนะ บางทีบางครั้งเหมือนคุณทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างที่ดีอะค่ะแล้วให้เขาซึมซับไปเอง เช่นถ้าคุณเป็นเจ้านายเนาะคุณอยากจะสอนลูกน้องเรื่อง การเข้าทำงานตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยคุณคงไม่ได้เดินไปบอกเขาแบบ ตอกบัตร 9 โมงนะเข้างานควรจะมาถึงก่อน 9 โมงแต่ คือ 9 โมงเช้าอะลูกน้องหันมามองที่โต๊ะคุณอะคุณนั่งอยู่ที่โต๊ะมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรทำนองเนี้ยค่ะ มันเหมือนเป็นการคล้ายๆแบบ set good example อะคือแบบ ทำให้ดูเลยโดยที่แบบ ไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกแต่ว่านี่ไงตัวอย่างตัวเป็นๆทำให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ อาจจะยิ้มเล็กน้อยเวลา <laughs> ใครบางคนมาสายเนาะคือ บางทีการตำหนิติเตียนมันก็ไม่ได้ช่วยให้พนักงานหรือว่าลูกน้องเขารู้สึกดีหรือว่าแบบมี แรงบันดาลใจมี motivation ที่จะแบบมาทำงานให้เร็วขึ้นน่ะแต่การที่แบบบางทีอะถ้าเขามาสายแล้วคุณยิ้มเบาๆอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้ามากไปกว่านั้นน่ะคุณ ถามไถ่ด้วยความห่วงใยว่าเฮ้ยเป็นไงรถติดเหรอมาสายวันนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ เฮ้ยปกติมาไวนะเนี่ย รถเสียหรือเปล่าเป็นอะไรอะไรทำนองเนี้ย มันจะเป็นอีก layer หนึ่งที่ สอนโดยที่ มันมีความห่วงใยมันมีความใส่ใจตรงนั้นด้วยอ่ะมันไม่ใช่เป็นหัวหน้าที่ตะแบงว่าแบบ กฎต้องมาแต่เช้านะอยู่ก็ต้องมาให้ทันเวลาฉันไม่สนใจว่าเหตุผลคืออะไรแต่อยู่ต้องมาให้ทันเวลา คือมองเขาเป็นคนเป็นบุคลากรคนหนึ่งที่แบบ คุณจะต้องให้ความใส่ใจหรือว่านี่ไง หน้าที่ของเจ้านายที่ดีมันมีอะไรบางอย่างมากมายไปกว่านั้นหรือว่าวิธีการสอนมันมีเยอะมากอะแล้ว บางทีการใช้ไม้อ่อนอ่ะมันได้ผลกว่าไม้แข็งเยอะนะคะ มันก็ไม่ทำให้ลูกน้องแบบ หรือคนที่อยู่ในโอวาทอ่ะกลายเป็น พยายามทำให้ดีทำให้ถูกต้องทำให้ถูกกฎเพราะว่ากลัวจะถูกทำโทษ การที่ปล่อยให้คนอยู่ในสภาวะกลัวเนี่ยไม่มีใครอยากอยู่ในโมเมนต์นี้นะ แต่ถ้าเกรงใจอ่ะมันต้องมีบุญบารมีมีความดีมีความรักมีความเมตตาอะไรบางอย่าง มันจะทำให้คน ไม่ทนอยู่แต่กลายเป็นอยู่ทนนะคะอยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความเข้าใจ จะมีลักษณะโมเมนต์อะไรคล้ายๆแบบนี้เนาะ เราคิดว่าคุณ เวลาคุณให้คำแนะนำกับคนอื่นน่ะ มันมักจะเป็นคำแนะนำที่ทำให้รู้สึกใจฟูทำให้รู้สึกอุ่นใจนะคะแล้วก็ ไม่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงยากด้วยนะ ต่อให้คุณมีตำแหน่งที่สูงกว่าหรือว่าคุณจะ มีสถานะชีวิตตัวคุณเป็นแบบไหนก็ตามอะต่อให้คุณไม่ได้ มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าใครนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นสมาชิกในบ้านเนาะ คือต่อให้คุณเป็นน้องเล็กสุดท้องของคนในบ้านเลย แต่วิธีที่คุณดูแลปฏิบัติคนอื่นอะ มันดีจนเขาเกรงใจอะจนเขาไม่รู้สึกว่าแบบแกเป็นน้องนะแกหุบปากไปเลยฉันไม่อยากฟังอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกเนาะไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนอะคะคุณมักจะ ทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างที่ดีคือแบบก่อนจะพูดอะไรกับใครอะค่ะคุณจะหันมาถามตัวเองก่อนว่า คุณดีพอที่จะสอนใครไหมจะบอกใครไหมคือแบบ เหมือนถ้าตัวเองยังทำไม่ได้อะค่ะจะเอาอะไรไปสอนคนอื่นหรือไปจะเอาอะไรไปพูดใช่ไหมมันเหมือนคนขี้โม้อะหรือว่าบางทีมันกลายเป็นคนขี้บ่น เราคิดว่าคุณไม่ค่อยเน้นเรื่องคำพูดแต่จะเน้นเรื่องการกระทำซึ่งมันจะเหมือนแบบ เป็นหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ทำให้แบบ ใครๆแบบเข้าใจได้เองหรือว่า เขายอมรับได้เองโดยที่ไม่ต้องมาชี้แจงกันนะคะมันสมเหตุสมผลของมันตรงนั้นแล้วเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าต่อให้คุณ ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าใครนะคะแต่วิธีการที่แบบ คุณเป็นตัวอย่างที่ดีคิดดีทำดีพูดดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้แบบหลายคนเขายอมรับได้แม้ว่าคุณเป็นน้องคนสุดท้องอะ แต่บางทีบางครั้งอะมันไม่ใช่แค่ ต้องเป็น คนใหญ่คนโตมีตำแหน่งมีชื่อเสียงมีเงินเสียงมันถึงจะดังนะ บางทีอานุภาพแห่งความดีมันก็ทำให้เสียงดังได้เหมือนกัน คุณมี power ตรงนั้นน่ะคุณใช้ อำนาจ เงียบๆเป็นอำนาจที่ไม่ต้องตะโกนเนาะไม่ต้องตะโกนให้ใครรู้ว่ามีคือเดี๋ยวเขารักอะค่ะเดี๋ยวเขายอมเราเองเขาเข้าใจเราเองเขาจะสัมผัสได้ถึงใจคุณเองฉะนั้นเวลาคุณอยากได้อะไรอะมักไม่ค่อยยากเย็นหรอก แล้วถ้าสังเกตดีๆอะคนก็ ค่อนข้างที่จะฟังคุณนะ มันมีความรู้สึกเหมือนเทิดทูนบูชาอะไรสักอย่างอยู่ในนั้นน่ะ เหมือนแบบ มันต้องเป็นความดีอะไรบางอย่างที่คุณทำอยู่เรื่อยๆทำอยู่สม่ำเสมอค่ะ ยกกลับไปที่เคสเมื่อกี้เนาะถ้าเป็นน้องเล็กในบ้านเนี่ยแสดงว่าก็จะต้องน่ารักบ้างมากๆนะคะจะแบบ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสียงหัวเราะของคนในบ้านเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาที่ดีเป็นคนที่แบบ เหมือน balance ได้เก่งอะค่ะ balance ทั้งแบบ อะไรที่เป็นทั้ง logic ทั้งอารมณ์เหตุผลน่ะคุณจะไม่ได้แบบสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งจะไม่เป็นน้องเล็กที่เกรี้ยวกราดที่โมโหที่หงุดหงิด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ใช่แบบว่า หัวเราะมีความสุขตลกไปวันๆแต่แบบไม่ได้สร้างสรรค์อะไรในชีวิตเลยอะค่ะคืออารมณ์ว่า เรามองว่าเป็นคนที่เต็มที่กับชีวิตนะเต็มที่มากๆนะคะทุ่มเทมากๆเลยแหละ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักเพื่อ ตัวคุณเองนะคะ บางคนจะมีจริตเหมือนชอบเรียนรู้นะคะชอบเรียนรู้ชอบใฝ่รู้ คอยที่จะแบบ ค้นหาคำตอบหรือว่าสนุกอะค่ะ ถ้าเป็นเด็กก็จะสนุกกับการแบบไปคุยกับผู้ใหญ่หรือไปคุยกับคนที่โตกว่าแล้วก็จะแบบ เก็บ ความรู้เซตนั้นเซตนี้มาเนาะหรือว่าแบบ ถ้า modern world หน่อยเนาะยุคสมัยใหม่ก็แบบไม่ได้ปัด TikTok แบบเอาฮาเฉยๆอะปัดแบบวันนี้เรียนเรื่องการทำอาหารอันนี้เรียนเรื่องจิตวิทยาการพูดคุยกับคนการทำความเข้าใจมันมีลักษณะเหมือน คนที่ใฝ่ดีแล้วก็ใฝ่ที่จะเรียนรู้เป็นคนที่ ดูเหมือนแบบชอบหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองอะค่ะ แล้ว มีแล้วก็แบ่งปันด้วยนะมีแล้วก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์จริงๆด้วย ความน่ารักอันนี้อีกอันนึงเรารู้สึกมันบางทีบางครั้งอะค่ะ บางคนเวลาเขาอยู่ใกล้ๆคุณอะไม่ว่าจะเป็น คน อายุเยอะกว่าน้อยกว่าหรือใกล้เคียงกันอะคุณมีสภาวะเป็น คล้ายๆกับคนที่พึ่งพิงได้อะ เวลาอยู่ใกล้อะคนจะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นเวลาที่เขาหลงทางนะ คุณคือเข็มทิศที่ดีที่สุดหรือว่าเป็นแสงสว่างที่ทุกคนหลายคนโหยหานะคะ เหมือนแบบ เมื่อไหร่ดิ่งปุ๊บ เมื่อไหร่งงปุ๊บเนี่ย หันมาแตะมือคุณเหมือนแบบได้รับพลังออร่าสว่างวาบกลับติดตัวไปนะคะ หรือแบบ เวลาทุกข์ร้อนใจอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย มาบางทีไม่ได้ทำอะไรนะ มานั่งอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย แค่คุณเอื้อมมือไปกอดเขาสักทีหรือว่าแบบคอยจับมือแล้วแบบมีมองด้วยสายตาที่แบบ ดูก็รู้ว่าแบบเป็นคนที่ห่วงใยจริงจังอะ สำหรับใครบางคนในวันที่เขาดิ่งที่สุดแล้วเขารู้สึกไม่มีใครอะค่ะ การที่แค่มีใครสักคนอยู่ข้างเขาอะมันโคตรดีเลยอะ คือเขาไม่ได้แบบฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้เนาะไม่ได้แบบ โดดเดี่ยวเดียวดายขนาดนั้นน่ะ คุณ มีออร่ามีฟีลลิ่งแบบนั้นอยู่นะคะ อันนี้ก็อาจจะทำให้คุณไม่แน่ใจว่าเหน็ดเหนื่อยไหมแต่เราคิดว่ามันเป็นภาระที่ดีเราคิดว่าคุณไม่ได้หมายไม่ได้ worry ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรื่องตรงนี้นะคะดีใจซะอีกเวลาที่แบบ ใครทุกข์แล้วแบบมาปรับทุกข์ด้วยมาคุยมาขอคำปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกมันแบบดีใจเนาะแบบเขาเห็นคุณอยู่ในสายตาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหยแกนี่นะเจอหน้าแกแกก็ปรับทุกข์กับฉัน <laughs> ตอนแกมีความสุขแกก็ไม่อยู่ไม่เคยคิดอะไรแบบนี้เลยนะบางที คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะแบบหันเอาแต่ความทุกข์หรือด้านลบๆมาใส่คุณนะแต่มองซ้ายมองขวามันไม่มีใครที่ดีเหมือนคุณเลยจริงๆมันต้องเป็นคุณอะคือแบบหน้าที่หรือแบบต้องเป็นคนนี้จริงๆนะคะเป็น ที่พึ่งยามยากเป็นที่พักใจเป็น safe zone เป็นทีม support ที่แบบ ทำให้ผู้ที่แบบมีความบอบช้ำทางใจหรือแบบมีความทุกข์หน่อยหรือต่อให้ไม่มีความทุกข์เลยอ่ะการได้อยู่ใกล้คุณอ่ะเป็นการชาร์จพลังบวก เป็นการชาร์จความรู้สึกที่ดีมากๆนะคะ ในตัวคุณมีพลังงานที่ดีหมุนเวียนอยู่เยอะมากเลยเยอะเยอะจน ใครๆก็อยากมาแบ่งปันรับพลังงานที่ดีตรงนี้นะคะ จะบอกว่าบางคน คุณอาจจะเคยช่วยเขาไว้สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะเชื่อไหม จนถึงตรงเนี้ยเขายังมาแอบดูแล้วก็ยังรู้สึกขอบคุณคุณอยู่เลย คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ อาจจะแค่เดินผ่านแล้วก็ชนกัน เขาทำหนังสือหล่น คุณช่วยเขาเก็บหนังสือ แล้วก็แบบยิ้มไม่ได้ต่อว่าไม่ได้ด่าอะไรเงี้ยค่ะอาจจะแบบ แค่เนี้ยมันเป็นการแบบเหมือนแบบ เสี้ยววินาทีที่คุณได้ส่งความดีส่งความรู้สึก ดีๆทางใจ ทางออร่าของคุณเนี่ย มันเหมือนมันสร้างโมเมนต์ที่ดีให้กับใครบางคนเนาะ มันเหมือน มันเป็นภาพจำที่ดีอะ สำหรับใครสักคน เหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งความใจดีของโลกใบนี้แบบนี่ไง โลกก็ใจดีกับเราทุกวันแหละ แต่เขาส่งมาในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง แต่หลายๆครั้งอะในโมเมนต์ของหลายๆคนอะมันคือคุณ คุณคือโมเมนต์ความทรงจำดีๆ บางช่วงบางเวลาสำหรับบางคน คุณอาจจะลืมไปแล้ว คุณอาจจะจำไม่ได้เลย แต่สำหรับคนเหล่านั้นนะคะ บางทีบางครั้งอะ แค่โมเมนต์เดียวนะ ความรู้สึกดีๆครั้งเดียวอะ จำนานเลยจำไม่ลืมเลยนะคะ ยังคงอินอยู่เนาะยังคงเก็บเอาไปฝันเอาไว้ในใจ เรียกได้ว่าอะไรอะเหมือนมี FC ลับๆ <laughs> มีผู้ชื่นชมที่แอบเฝ้ามองหรือว่ารู้สึกดี หรือว่ารู้สึกขอบคุณในสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขานะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สุขกายสุขใจนะคะ บาย